คุณผู้ชมคะถามหน่อยค่ะ กลับมาที่บ้านเรานะคะเมื่อวานนี้เนี่ยพี่น้องชาวเชียงใหม่นะคะ ใครที่ไปเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยท่านได้ไปเดินสตรีทฟู้ดช้างเผือกกันบ้างหรือเปล่านะคะ ถ้าท่านไปเจอนายกกันไหมคะเมื่อวานนี้นะนายกรัฐมนตรีท่านไปเดินที่สตรีทฟู้ดช้างเผือกนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชม เห็นไหมคะเป็นกันเองเลยทีเดียวนะคะนายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ใช้เวลาหลังปฏิบัติหน้าที่ตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ท่านก็ไปเดินเล่นที่ตลาดสตรีทฟู้ดช้างเผือกนะคะเข้าไปกินอาหารขนมหวานจากร้านค้าในตลาดระหว่างนั้นก็มีนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติไปขอถ่ายรูปกันไปจำนวนมากท่านฮอตน่ะ
<chuckles> เออ
นะ
ใช่
แล้วก็รวมถึงคุณบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยชื่อดังเนี่ย
ไปด้วยเหรอ
ไปขอถ่ายรูป
อ๋อไปขอถ่ายรูป
นะท่านก็ถ่ายรูปกับทุกคนนะไม่ใช่แค่คุณบัวขาวนะ
ค่ะ
ถ่ายรูปกับทุกคนที่ไปขอถ่ายรูปเนี่ยแบบเป็นกันเองเลยนะคะระหว่างนั้นเนี่ยมีคนเข้าไปขอให้ท่านช่วยด้วยนะเอาไหนๆเจอนายกแล้วเนาะก็เลยไปขอให้ท่านช่วยหน่อยเรื่องของค่าแรงแล้วก็เรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียมด้วยนะคะ
เอาน้ำเชื่อมเหรอ เชื่อมไหนครับ ค่าแรงขั้นต่ำขึ้นก่อน ต้องค่าแรงขึ้นต่ำขึ้นก่อน ผมพูดทุกเวทีค่าแรงขึ้นต่ำขึ้นถ้าเกิดข้างล่างไม่ถูกยกขึ้นข้างบนก็ยกขึ้นไม่ได้มันก็ตัน นะครับ โอ้เทียมแน่นอนครับแน่นอนอยู่แล้ว ส่งเข้าสภาไปแล้ว นะครับแล้วผมเองก็ไม่ได้มาทำตั้งแต่ตอนที่เป็นนายกก็ทำมาตั้งนานแล้ว นะครับไปพูดให้อะไรหลายๆอย่าง ครับ
เห็นไหมทำสัญลักษณ์ Love you เป็นหนึ่งกลุ่มนะคะแหมได้ใจ
เออ ได้ใจคนนะแบบนี้
<laughs> ใช่โดยเฉพาะคนถามนะคะได้ใจคนถามเต็มๆนะ
<chuckles> ค่ะ
นอกจากนี้ท่านยังได้คุยกับพ่อค้าแม่ค้าถึงเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวท่านบอกว่าเอาเดี๋ยวจะทำให้มันดีขึ้นกว่านี้เพราะว่าจากการลงพื้นที่
อืม
ท่านบอกว่า มันยังมีพื้นที่เหลือหลายคนก็สงสัยเหลือยังไงแบบไหนอะไรนะคะไปฟังค่ะ
ใจครับอยากให้เต็มกว่านี้มันจะมีช่องเดินอยู่บ้างอยากให้แน่นเลย อยากให้แน่นจริงๆนะครับผมว่าวันนี้เป็นช่วง peak season นะครับแล้วก็ที่แปลกใจคือมีเกาหลีเยอะ แล้วก็จริงๆถ้ากลับไปดูตัวเลขก็ไม่ควรจะแปลกใจเพราะเกาหลีเป็นเบอร์3มาเลเซียจีนและเกาหลี
เมื่อกี้มาที่สนามบินเห็น
ก็
นักเที่ยวท่องเที่ยวเกาหลีเต็มสนามบินเลยครับ
เต็มสนามบิน
ครับ
เพราะเดี๋ยวผมก็เมื่อบ่ายนี้มีคุยกับทางท่านผู้ว่าททท.ก็จัดให้ทำโรดโชว์ไปเกาหลีด้วย
ก็เป็นบรรยากาศความชื่นมื่นนะคะที่สตรีทฟู้ดช้างเผือกเมื่อค่ำคืนวันนี้เมื่อค่ำคืนวานนะคะที่หลายคนไปเนี่ยก็คงได้เจอนายกรัฐมนตรีกันท่านเดินมาท่านก็คงเด่นเป็นสง่ามาแต่ไกลนะท่านสูงอ่ะ
สู งแกสูงใครก็เห็น
เนาะสรีระท่านสูงด้วยอ่ะนะคะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ